แดดอยู่อิงแลนด์พี่น้องเอ้ย เบิ่งฮ้อนคักฮ้อนแน่ ปานแดดอยู่เมืองไทยอะโลดค่ะทุกคน เบิ่ง โอ้ย ย่างไปฮับลูกอยู่โรงเรียนนะคะนี่ โอ้ย ฮ้อนจนแสบหลัง ตาย โอ้ นึกว่าแดดบ้านเฮาเลยค่ะทุกคน <laughs> ฟ้าด แสงแดด สุดยอดมากค่ะทุกคน 30 องศา <laughs> แต่ความร้อนความแรงของแดดนี่คือแบบ ไม่ธรรมดานะคะ โอ้
Well, I'm gonna let you go, 'cause I'm literally just gonna get
แดดฮ้อนคัก